สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Yu Gi Oh Pro Thailand กันนะคะ วันนี้พี่นัทจะมา เอ่อ
จะมาดวลกับคอมนะฮะเราวันนี้เราก็
จะมาเล่น deck ใหม่ด้วย
ครับ
เออปกติจะ
วันนี้ deck ผม deck เทพนะฮะเราจะมาเจอกับ deck บัวไอแม็ก
เออ
อันเรื่องลือนะฮะ
เออ
บัวไอแม็ก how to นั่นเอง แล้วผมจะออกกรรไกรนะฮะแล้วมันจะออกกระดาษเนี่ย <laughs> ทำไมกูเดาทางง่ายจังวะเอาละครับเริ่มเกม ผมเลือกคนหลังเอาการ์ดขึ้นมือแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย เราเนี่ยจะแพ้อีกแล้วนะฮะโอ้ยแพ้แล้วแน่นอน
ค่ะ
ต้องดูนะฮะว่าเราจะจั่วได้อะไรนะฮะ turn สองเนี่ยจะได้เปรียบในการจั่วนะ แบบนี้มันไม่ดีแน่นะฮะผมขอ สั่งใช้งาน Magical Mullet นะฮะ นำการ์ดที่อยู่ในมือลงสับเข้าไปใน deck นะฮะแล้วจั่วขึ้นมานะฮะแล้วก็แล้วก็เหมือนเดิม นะฮะแล้วผมลองผมลองฝืนดูนะฝั่งนั้นไม่มี monster เลยนะฮะแล้วผมก็ขอจั่วนะถ้าฝืนไม่ได้ ตายครับตายเจ๊งครับเรียบร้อยเจ๊งครับแพ้แล้วครับ เอาใหม่ฮะ
ตลอด
สู้กับคอมอีกรอบหนึ่งฮะ
ตาแรกก็นะ
เป็นการ turn ที่แบบเมื่อกี้ซ้อมมันเมื่อกี้ซ้อม
เออใช่ใช่มาสิค่ะ
นะฮะก็
แน่ใจ
นะฮะ นะชนะอีกแล้วเราก็เริ่ม turn สอง นะเป็นการเดาการปล่อยฉุกของคอมได้ง่ายมากเลยนะฮะ อุ้ย
เอ้ย
บูไออุ้ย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 ตายตายกูตายกูตาย
เรียบร้อยแพ้อีกอ่ะ แล้วมาเล่น
อะไรเนี่ย เอารายการอะไรมาให้กูอีกเนี่ย โอ้ยขอใช้การ์ด ลงไปขึ้นมา อ่าฮะอย่างน้อยผมได้จั่วแล้วผมใช้การ์ดอันนี้ปึ๊บ แล้วก็ใส่ให้บัวกันนะฮะเสร็จแล้วผมก็ใช้การ์ดไอ้ Golden Bamboo Sword นะฮะ จั่วขึ้นมาอีกสองใบ
อ่ะ ยังไง ยังไง
ขอใช้ One Day of Peace
จะรอดไหม
ขอใช้ Chicken Game
จะรอดไหม
ขอใช้ Chicken Game
อันนี้ได้
จั่วขึ้นมาอีกหนึ่งใบ ผมให้
จะ
life point มาอีกหนึ่งพันแล้วผมจั่วขึ้นมาผมขอใช้ไหละโมบจั่วขึ้นมานะฮะ
เด็กใหม่พี่น็อต
ผมขอใช้ search field นะฮะจั่วขึ้นมานะฮะผมขอใช้ field เออ ผมขอ
รอดไหม
ผมขอใช้ field ใช้คำสั่งเอฟเฟกต์นะฮะเอามันออกนอกเกมนะแล้วก็จะเป็นก็เหมือนการเป็นการ copy effect ใบที่ออกนอกเกมมานะฮะแล้วก็ ใช้ draw ขึ้นมาเสียอีกหนึ่งพันนะฮะ
อ่ะ
อ้าวใน monster ตัวนี้มาแล้วครับผมขออัญเชิญลงไปเลยนะฮะ
อันนี้คือตัวเมื่อกี้คือ
แล้วก็ Royal Magical Library นะฮะเป็นห้องสมุดนะฮะเราจะสะสมเม็ดเคาน์เตอร์นะฮะ
อ่า
ในการนับเม็ดเคาน์เตอร์นะฮะนั่นตอนนี้เม็ดที่หนึ่ง ในการ search ครับแล้วก็อันนี้คือก็เม็ดที่สอง นะฮะ แล้วอันนี้คือเม็ดที่สามนะฮะ เม็ดที่สามนะฮะ คือ แล้วผมก็จะจั่วขึ้นมานะฮะ ผมขอใช้ Magical Mallet นะฮะ เอาที่สามใบนี้ลง แล้วก็จั่วขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วผมก็ใช้เนื้อจั่วครับ Dark World จั่วแล้วก็ ทิ้งวอซิลิสนะฮะ แล้วผมก็ก็ก็สองใบแล้วนะฮะผมขอใช้ใบนี้ฮะ
ก็ แล้วก็
สามเม็ดจั่วฮะ ผมขอใช้ใบนี้จั่วอีกหนึ่งใบฮะ เม็ดที่หนึ่ง สรุปนะฮะว่ารอบนี้ผม
ยังไง
แพ้อีกแล้วครับ
อีอีเอ้ยอย่านั่น จะกดยอมแพ้ทำไมอ่ะ
ตายละ
เฮ้ยเราต้องถึงที่สุดไง
ใช่ไหมถ้าเราไม่ถึงที่สุดเราเราจะไม่เลิกใช่ไหม นะ
เออ
ต้องคอยดูนะฮะเมื่อกี้เราออกเราออกกระดาษนะฮะมันออกค้อนเป็นไงล่ะทำไมเราเอาจากใจเราจับทางมันได้เอาละครับ
จะ work ไหม นี่จะมาสอน deck ใหม่เพื่อชนะหรือแพ้
ก็ไม่รู้กันนะแต่คอยดูนะฮะอุ้ยมันใช้
มันต้องมีสักวัน
มันใช้วันเดย์นะฮะเอาถึงได้จั่วโอ้โหขอบคุณมากเลยอ่ะขอส่งไลบรารีมิจิคอลลงไปนะฮะ แล้วก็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 
แล้วก็แล้วก็ ยังไง
ใช้ มันเลตนะฮะหนึ่งสองสามสี่ฮะลงไปให้เบิร์ด แล้วขึ้นมานะฮะหนึ่งใบหนึ่งเม็ดนะฮะ เม็ดที่สองนะฮะ เม็ดที่สามนะฮะ แล้วก็จั่วขึ้นมานะฮะ
อืม
คึบ แล้วก็ เม็ดที่หนึ่งนับใหม่นะฮะ เม็ดที่สองนะฮะเซิร์ฟฟิล เอาชิคเก้นเกมขึ้นมานะฮะ เม็ดที่สามใช้ชิคเก้นเกมนะฮะ แล้วผมก็จะจั่วครับ แล้วผมก็จะใช้คำเอฟเฟกต์ชิคเก้นเกมในการ draw หนึ่งใบนะฮะเป็นการเสีย life point หนึ่งพัน แล้วก็ใช้เริ่มใช้เม็ดที่หนึ่งนะในการแปะ Mage Power ครับหนึ่งเม็ดนะฮะแล้วใช้เม็ดที่สองฮะโดยการใช้ field นี้ฮะ
คืออะไร
อ่าชื่ออะไร ช่างแม่งเหอะอ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็
อันไหนที่ไม่ได้อ่านนี่อ่านไม่ออก
ใช้เอฟเฟกต์นี้ ครับใช่ครับ เอาออกนอกเกมแล้วก็ ใช้งาน draw อีกหนึ่งใบนะฮะเสีย point หนึ่งพัน ครับเม็ดที่สองนะฮะ ต่อไป
โอ้ life point เราหกพัน
นี่คือเม็ดที่สามของเรานะฮะ เรียกตูนขึ้นมานะฮะที่ใส่เดียวกันนะฮะ save ตูน save save แล้วก็สั่งใช้งานนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ แล้วก็
แล้วก็
เม็ดที่หนึ่งนะฮะ ใหม่ครับใหม่ หนึ่ง
เสียงอ่อยจ้ะ
หนึ่งสอง สามนะฮะ
เอาละค่ะตอนนี้
โอ้โหลาขึ้นมาอีกแล้วอะไรเวะหนึ่งเม็ดนะฮะอันนี้เม็ดที่สองนะฮะเอาตูนขึ้นมานะฮะ แล้วใช้ตูนเม็ดที่สามนะฮะ เรียกตูนสมุดหนังสือการ์ตูนขึ้นมานะ แล้วก็ เอฟเฟกต์จั่วนะฮะ แล้วก็แล้วก็จั่วสองใบนะฮะ นับเม็ดหนึ่งฮะจั่วอีกสองใบฮะ นับเม็ดสองนะฮะ พอใช้ Dark World นะฮะ ทิ้งโอซีริสลงไปนะฮะ โอซีริสนะฮะ แล้วก็สามเม็ดจั่วฮะ แล้วก็ใช้อะไรวะ โปรตอนลีฟนะฮะ เรียก Magical Library แล้วเออ Royal Library Magical Library ลิ้นเริ่มพันแล้วเนี่ย หนึ่งเม็ดนะฮะอันนี้เม็ดที่สอง เรียกฟิลขึ้นมา
นะคะจะเอาชนะได้ไหม กับเด็กใหม่พี่น็อต
สองเม็ดนะครับ สองเม็ดนะฮะแล้วก็เรียก โอ้โห นี่สามเม็ดสามเม็ดสามเม็ดจั่วสิครับรออะไร
ยังไง
ครับแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใช้ตูนฮะใช้ตูน ฮะสามเม็ดจั่วเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ใช้วันเดย์ วันพีชทัชจั่วขึ้นมา สองเม็ดครับแล้วก็ใช้ดาร์กเวิร์นะฮะทิ้ง ทิ้งโอเบลิสบนมือลงไปนะฮะ สามเม็ดจั่วฮะ โอ้ลุ้นฮะลุ้นระทึกมากครับ อันนี้ก็จั่วครับ
จะชนะได้ไหม
สามเม็ดจั่วครับ แล้วก็
แล้วก็
จั่วครับ สองนะฮะสองนะฮะ เม็ดที่สามฮะ
อันนี้ไพ่ในกองเหลือเจ็ดใบ
สาม การ์ดในบการ์ดในเด็กเหลือเจ็ดใบนะฮะ
เออใช่ค่ะ
เรียกไพ่ให้ตายเถอะโรบิน จัวครับ
เออมี
อ่าแล้วก็แล้วก็ โปรตอนลีฟอีกรอบนึงฮะ เรียกลงไป ตอนนี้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 มีใช้ตัวขึ้นมาฮะ
ตอนนี้ เอาละสิ
ครับแล้วก็แล้วก็จั่วอีกสองใบฮะ
แล้วก็ ตอนนี้ life point เราห้าพันค่ะ ของศัตรูมีหมื่น
ครับ ตอนนี้ จั่วครับ เสร็จแล้วผมขอ ใช้ใบนี้ฮะ
เอาละสิใกล้แล้ว
แล้วก็ อัญเชิญลาลงมาฮะ แบบปกติฮะ
โอ้โหเอ้ย
ครับแล้วก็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  soul charge soul charge แล้วก็เรียกโอเบลิกโอซิลิสขึ้นมาตกลง
เอ้ย ยังไง เอ้ย
ตั้งตี ตั้งตีโอ้โหมหาเทพอยู่บนสนามสามตัวพลังโอซิลิสพลังโจมตี
โอ้โห
เจ็ดพัน โอเบลิสพลังโจมตี
โอ้โห
สี่พัน ลาศูนย์ นะครับแล้วต่อไปจะเป็นการอัญเชิญเทพมหาเทพเทพผู้สร้างนะฮะ Horakthy นะฮะ
อือหือ
ในการสังเวยโอเบลิสลาและโอซิลิส Horakthy ออกมาชนะเลยเป็นไงเล่า
ไอ้ยะ ไอ้ยะเด็กใหม่พี่น็อตไม่ธรรมดา
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
มันต้องลองมันต้องลองจริงๆนะฮะ
อันอันนี้
ดิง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 
สู้กับคอมนะคะ
<laughs> เอานะซ้อมกับคอมไม่เป็นไรหรอกตอนซ้อมกับคอมมัน ไม่มีปัญหาแต่ตอนเล่นกับเพื่อนมันต้องมีปัญหาแน่นอนนะคุณคอยดู อันนี้เป็นการ sample เฉยๆเรียกกันย่อยน้ำจิ้ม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 นะฮะ
ถ้าเล่นกับเพื่อนคิดว่าจะง่ายแบบนี้นะคะพี่น็อต
ยาก ยาก
ทีนี้สงสัยต้องลองไป
เอาไว้คราวหน้านะฮะถ้ามีการ duel กับเพื่อนๆแล้วเราเจอกันเลยนะกับ
อ่า
deck นี้
เด็กนี้จะ
แต่ถ้าถ้าออกมาแล้วแป๊กจะไม่ใช่อีกต่อไป <laughs> เอานะฮะไว้เจอกันใหม่ใน โอกาสหน้านะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ